5 วิธีแก้หน้าพังผื่นแพ้อย่างเร่งด่วน เคสแบบนี้นะคะ มักจะมีในเวลาที่เราไปเที่ยว หรือว่าช่วงทริปนะคะ หยุดยาว อย่างเกดเองต้องบอกเล่าประสบการณ์ส่วนตัวนิดนึง เคยเป็นเหมือนกัน เพราะว่าเป็นทริปปีใหม่นะคะ พอหยุดยาวปุ๊บเนี่ย เราไปเที่ยวต่างจังหวัด แล้วก็ไปพักในที่ต่างๆ ที่สภาพน้ำไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกับที่บ้านเราใช้ รวมไปถึง ครีมตอนนั้นครีมหมดนะคะ ก็คือไม่ได้พกติดไป ต้องบอกว่าไม่ได้พกติดกระเป๋าไปลืมค่ะ ก็ไปซื้อเอาดาบหน้า ไปซื้อเอาข้างหน้า เป็นสิ่งที่เราก็ไม่ทราบไม่เคยใช้ แต่ต้องใช้เรารู้ว่าหลายวันที่เราไปเที่ยวต่างจังหวัด เราต้องมีครีมใช้ ต้องบำรุง ต้องกันแดด พวกนี้ก็ไปซื้อเอาข้างหน้า โดยที่ไม่ทราบมาก่อนว่าเราจะแพ้ไหมหรือว่าใช้ได้ไหม หลังจากนั้นใช้ประมาณ 3-4 วันเอง เกิดเรื่องค่ะ ผื่นขึ้น สิวขึ้น แล้วก็เห่อแดงด้วย พอเกิดอาการอย่างนี้ หลายคนที่มีอาการคล้ายกันวันนี้เราอยากจะแบ่งปันนะคะ ทำอย่างไร 5 วิธีกู้ผิวพังค่ะ วิธีแรกเลย ถ้าไม่แน่ใจว่าแพ้น้ำหรือเปล่าจากการที่เราเปลี่ยนสถานที่ สิ่งที่ต้องทำก่อนคือ ไม่ต้องเปิดน้ำที่ก๊อกน้ำมาล้างหน้านะคะ แต่ตรงตัวเนี่ยไม่เป็นไร เพราะว่าถ้าตัวเราเนี่ยอาบไปก็คือค่อนข้างจะมีผิวหนังที่ไม่บางเหมือนกับหน้า ถ้าเกิดว่าหน้ามีอาการผื่นคันแล้ว งดใช้น้ำจากก๊อกน้ำ แต่ให้เปิดน้ำเป็นน้ำดื่มค่ะ อาจจะเปลืองหน่อยแต่มันดีต่อหน้าของเรา เพราะเนื่องจากว่าน้ำดื่มเขามีการฆ่าเชื้อต่างๆมาแล้ว และก็ยังเหมาะกับผิวหน้าก็คืออ่อนโยนด้วย ก็คือไปซื้อตามร้านสะดวกซื้อนะคะ เป็นขวดใหญ่ๆก็ได้จะได้ประหยัดหน่อย ก็มาล้างหน้าทำความสะอาดผิวหน้า งดใช้น้ำจากก๊อกหรือว่าน้ำประปาต่างๆที่เรายังไม่ทราบที่มาค่ะ ข้อที่ 2 งดใช้ครีมบำรุงต่างๆ เพราะอย่างเคสของเกดเองตอนนั้นที่บอกว่าลืมเอาของตัวเองไป พอไปซื้อเอาของใหม่เข้ามาก็ไม่แน่ใจ งดใช้ก่อนเลย ปล่อยหน้าพักหน้าก่อนนะคะ เพราะผื่นเราขึ้นสิวเราขึ้น ข้อที่ 3 งดเมคอัพค่ะ อย่าเพิ่งเมคอัพ อย่าเพิ่งแต่งหน้า ทนเอาหน่อย เพราะว่าสิวมันมี ถ้าคุณยิ่งไปแต่งหน้ายิ่งเมคอัพ มันยิ่งเกิดสิวอุดตันได้ แล้วก็ทำให้เกิดหัวดำต่างๆ หมองคล้ำต่างๆ ก็เกิดจากตรงนี้ค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ ก็คือให้เราเนี่ย ปรึกษาเภสัชกรที่ร้านขายยา ถ้ายาซื้อยากินเอง อย่าซื้อยาทาเอง เพราะว่าเนื่องจากว่าเราไม่ทราบว่าผื่นที่ขึ้นคันๆเนี่ย หรือว่าในอาการที่สิวขึ้นอักเสบมันเกิดจากอะไรบ้าง ก็เล่าอาการไป ส่วนมากเภสัชกรก็อาจจะจ่ายเป็นยาแก้แพ้ ยาแก้คันนะคะ มาทาเฉพาะจุดเฉพาะที่เราก็ทำตามอย่างที่เขาแนะนำก็คือ ถ้าให้ทาเฉพาะจุดหายแล้วต้องหยุด พวกนี้ก็คือเราต้องหยุดทันที อย่าใช้ซ้ำอย่าใช้เยอะ แล้วก็อย่าใช้ติดต่อกันระยะเวลานาน ก็ลองสังเกตอาการดู เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราหยุดจากต้นตอที่เราแพ้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือครีมต่างๆ ที่เราใช้แปลกปลอมต่างๆ แล้วก็เริ่มทายา มันก็จะเริ่มดีขึ้นใน 7 วัน 14 วันค่ะ และ ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือหลังจากที่อาการเริ่มดีขึ้นแล้ว ตอนนี้ล่ะค่ะ ต้องฟื้นฟูแล้วก็มาใส่ใจนะคะ อย่าเพิ่งใช้อะไรที่เป็นสารแรงกัดลอกหรือว่าของที่มีเคมี แนะนำเลยขั้นตอนการล้างหน้าสำคัญมากๆ พยายามเลี่ยงของที่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง เพราะว่ายิ่งใช้แล้วมันจะยิ่งสะสมแล้วเกิดอาการหน้าแห้ง ผิวแห้งมันจะยิ่งคัน ยิ่งระคายเคืองผื่นก็จะยิ่งขึ้นได้ สำหรับใครที่มาหน้าหมองยังไม่พอมันโดนซ้ำเติมเรื่องสิวด้วยฝ้าก็เป็นด้วย ก็กลับมาดูแลเรื่องของฝ้าหลังจากที่เราพักหน้าจนผื่นหายแล้ว ด้วยของที่ปลอดภัยผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยไร้สารนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY ค่ะสำหรับใครที่ไปเที่ยวนะคะ ในช่วงหยุดยาวหรือว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์แบบนี้ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัย แล้วก็ดูแลผิวหน้าอย่างปลอดภัยเช่นกันค่ะ สวยแบบมีคุณภาพอยากแนะนำเลยว่าถ้าขั้นตอนการล้างหน้าที่เกดแนะนำใครกำลังตามหาอยู่ก็อยากจะแนะนำสบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจาก KETHY ตัวนี้ไม่มีสารซัลเฟตไม่มีสารเพิ่มฟอง ล้างหน้าได้ดีไม่แห้งตึง จะมีว่านนางคำไพลลิ้นทะเลแล้วก็น้ำผึ้งที่ช่วยลดสิวลดฝ้าด้วย แต่สำหรับเรื่องของฝ้าก็ปราบฝ้าด้วยตัวนี้เลยค่ะ ที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ตัวนี้จะช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำแล้วก็ยกกระชับผิวด้วย แล้วก็มีกันแดดด้วยนะคะ ทักเข้ามาได้ด้วยที่ KETHY ค่ะ ปลอดภัยไร้สารทุกชิ้นค่ะ ขอบพระคุณค่ะ